หิมะเลย มาโรงพยาบาลที่เกาะครั้งแรก แค่มันมี หิมะ หิมะตก หิมะตก วันที่หิมะตก หิมะตกจ้ะ นับ not not ไม่เอาลูก เอาออก เอาออก throw ไม่เอา throw garbage เออ throw in floor วันนี้บรรยากาศ-2 องศา หนาว ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง บ่าย 3 โมงครึ่ง เกือบ 4 โมง วิลเลียมมาเล่นนอกบ้าน ที่สนามเด็กเล่น หิมะตกทั้งวันวันนี้ แต่ว่าละลายหมด ข้าวเหรอนะ
<laughs> Vad säger duktig kille, du borstar tänderna. Mm. <laughs> Wow! Kille!